สวัสดีครับ ต่อ EP 2 เครื่องS3E รถตัก US Mitsubishi WS 200รื้อออกมาอาการของเครื่อง ก็ยังสวยปกติ ครับพวกอันนี้ข้อพวกอันนี้ก็ทุกอย่างสวยหมดครับบอกสวย มาดูพวก อะไรลูกสูบ สวย ครับข้อสวยไม่มีอะไร เดี๋ยวเบื้องต้นดู แหวนหมด การล้มหลวม นี่ออก นิดนึงครับ เหลือระบบเกียร์ผมจะรื้อต่อทีนี้เอาระบบเครื่องก่อน ครับ โอ้รื้อออกมาสวยครับไม่มีอะไรเลยมีนิดนึงปกติเราก็เปลี่ยนไป ส่วนก้าน